ยุคแรกเริ่ม ยุคหินเก่า เป็นยุคที่มนุษย์ใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่าย ใช้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์เท่านั้น ซึ่งใช้พลังงานเพียงแค่ 2,000 กิโลแคลต่อวัน
ยุคล่าสัตว์ หรือยุคหินใหม่ มีการล่าสัตว์รวมกันเป็นกลุ่ม มีการนำไฟมาใช้ล่าสัตว์ และประกอบอาหาร ผู้คนใช้พลังงานเพิ่มขึ้นราวๆ 5,000 กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน
เอาละครับยุคเกษตรกรรมนะครับ เกิดขึ้นเมื่อ10,000 ปีก่อน มนุษย์เริ่มรู้จักการเลี้ยงสัตว์และเพาะพืชปลูกผักมากขึ้น และเริ่มการใช้ทุ่นแรงในการทำงานนะครับ มนุษย์มีการใช้พลังงาน 12,000 กิโลแคลอรี่ต่อวันต่อคนด้วยครับ
มาพี่บ่าว
ยุคเกษตรกรรมก้าวหน้า เกิดขึ้นเมื่อ 5,000 ปีก่อนคริสตกาล มนุษย์เริ่มมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ร่วมกันเป็นสังคม การนำน้ำมาใช้ในการเกษตรกรรม หรือการเอามานำบริโภคแทนน้ำฝนตามธรรมชาติ มีปริมาณในการใช้พลังงานของน้ำ 20,000 กิโลแคลอรี่ต่อวันและต่อคน
ยุคอุตสาหกรรมเริ่มต้นเมื่อในปี 2308 มนุษย์ นั้นได้รู้จักเชื้อเพลิงต่างๆ ได้ใช้ เช่น เตาถ่านถ่านหิน น้ำมันและแก๊สธรรมชาติ และใช้แทน แรงงานสัตว์ และการเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มต้น ในยุโรปตะวันตกและอเมริกาเหนือก่อน อัตราการใช้พลังงานต่อคนระยะนี้ คือ 60,000 กิโลแคลต่อวันต่อคน
อุตสาหกรรมก้าวหน้าเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทำให้มีการใช้พลังงานน้ำมัน เชื้อเพลิง และถ่านหินเป็นจำนวนมาก มนุษย์มีการสร้างสิ่งประดิษฐ์และการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ทำให้การใช้พลังงานต่อคนโดยเฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้นเป็นจำนวนมาก และประเทศที่พัฒนาแล้ว มีการใช้พลังงานโดยเฉลี่ย 120,000 ต่อคนต่อวัน จบ